สวัสดีครับ จาก Channel The ยกนะครับ วันนี้จะชวนทุกท่านมาดูไอตัวขนาดของรถโฟล์คลิฟต์ยืนขับตันครึ่งนะครับ รุ่น เจ็ด เอฟ บี อาร์ หสิบห้า ยี่ห้อ Toyota นะครับ แล้วก็ตัว Rate Capacity นะครับ ความสามารถในการยกสินค้าน้ำหนักใดๆ ที่ความสูงใดๆนะครับ โดยดูเทียบกับตัว Load Center ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันตามตาราง เรามาดูที่ Dimension ก่อน ความกว้างยาวสูงของรถ Toyota เจ็ด เอฟ บี อาร์ หสิบห้า ดูนี้ก่อน ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ มิลลิเมตร หรือว่า หนึ่งเมตรเก้าเซน อันนี้คือความกว้างซ้ายยันขวาสุดของตัวรถเลยนะครับ มีระยะงาที่ถ่างได้สูงสุดเนี่ยวัดจากซ้ายมาขวาสุดเนี่ยตอนที่ถ่างสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิล หรือว่า เจ็ดสิบห้าจุดห้า เซน ตอนหุบสุดงาชิดกันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ มิล หรือว่า ยี่สิบสอง เซนนะครับ ความกว้างงาอยู่ที่ สิบ เซนนะครับ ความกว้างของตัวงานะครับ รัศมีการเลี้ยวอยู่ที่จุดนี้มาตัวนี้ถึงตัวท้ายรถนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อันนี้คือรัศมีการเลี้ยวนะครับ แต่เขาบอกว่าระยะเนี้ยถ้าจะเลี้ยวให้มันพ้นเนี่ยก็ดูที่ body ด้านนี้อาจจะต้องใช้ระยะถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หรือประมาณเมตรหกสิบ ซึ่งเอาจริงก็ก็ไม่ได้เยอะนะครับ วงเลี้ยวแค่เมตรหกสิบเซนเองนะครับ ยังไม่ถึง สอง เมตรเลย ถัดไปเรามาดูความสูงกับความยาวนะครับ รถคันนี้ถ้าเป็นเสาสามเมตร จุดที่สูงที่สุดคือหลังคารถ หลังคาของรถโฟล์คลิฟต์คันนี้อยู่ที่ สองเมตรยี่สิบห้าเซนนะครับถ้าประตูหรือทางเข้าต่ำกว่านี้ก็รถคันนี้จะเข้าไม่ได้ รถคันนี้ยาววัดจากท้ายสุดถึงปลายงาเลยเนี่ย สองพันเจ็ดสิบห้า มิล หรือว่า สอง เมตร อ่า สองเมตรเจ็ดสิบห้า เซนนะครับ คราวนี้ตัววงเลี้ยวจริงๆเนี่ยเวลาเขาดูเขาวัดจากท้ายรถนะครับไปจนถึงตัวล้อหน้ากึ่งกลางล้อหน้านะครับ ก็ตัวนี้คือวงเลี้ยว ซึ่งก็เอา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บวกกับ สองร้อยสิบห้า จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า มิล ประมาณสักเมตรครึ่งเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ยใกล้เคียงกัน อันนี้คือวงเลี้ยว รัศมีวงเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีรัศมีวงเลี้ยวที่แคบ แผงงาแผงกันตกเนี่ย ความสูงอยู่ที่ แปดสิบห้า เซน หรือว่า แปดเมตรห้าสิบ ระยะ reach ยืดออกมาเนี่ยอยู่ที่ ห้า ร้อยแปดสิบห้า มิล หรือว่า ห้าสิบแปด เซนนะครับ อันนี้คือ dimension กว้างยาวสูงของตัวรถ ค่าตัวนี้ก็ทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้จะเหมาะสมที่จะไปวิ่งหน้างานไหมนะครับ ระยะระหว่าง rack เอ่ยพื้นที่หน้างานเอ่ยเนี่ยมันเพียงพอให้รถคันนี้วิ่งไหมนะครับโอเคถัดมาเรามาดูเรื่องของ rate capacity หรือว่าไอตัวความสามารถในการยกนะครับ ว่าตัว เจ็ด เอฟ บี อาร์ หสิบห้า เนี่ย สเปคมันคือยกได้ตันครึ่ง โดยเราก็มาดูระยะตรงนี้ ตัวนี้คือตัวเสาแล้วก็ตัวขาด้านหน้า ก็คือตัวเสาเนี่ยนะครับ กับขาด้านหน้านี้ ระยะ B คือระยะ load center ระยะ B คือในตารางนี้ก็จะมี ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน ซึ่ง ส่วน load center ดูจาก น้ำหนักของสินค้า น้ำหนักของของที่เราจะยกนะครับ จุด ซี จี หรือจุดกึ่งกลางของน้ำหนักเนี่ยในความเป็นจริงควรตกเกินระยะห้าร้อยถ้าสมมุติว่าน้ำตกที่ระยะห้าระยะ B เนี่ยคือห้าร้อยนะครับ เขาบอกว่าถ้า น้ำหนักตกมิลเนี่ย งาวัมิลเนี่ย ที่เมตรตันครึ่ง นะครับยังยกได้ตันครึ่งหมายความว่าพื้นยกขึ้นมาหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรถึงสี่เมตรเนี่ยยกได้เต็มกำลังเลยก็คือตันครึ่งนะครับที่สี่เมตรครึ่งถ้าเป็นเสาสี่เมตรครึ่งน้ำหนักจะหายไปละเหลือแค่ตันสี่ห้าสิบแล้วที่ห้าเมตรก็จะเหลือแค่ตันสี่ถ้าเรา ตัวเนี้ยไอตัวน้ำหนักสมมุติสินค้าเรานะครับจุด ซี จี เนี่ยไปตกที่หกร้อยมิล อ่า ขยับออกมาจากมาจากคนงานขยับออกมาอีกออกมาทางปลายงาอีก น้ำหนักมาตกที่หกร้อยมิลความสามารถในการยกเนี่ยจะลดลงละ ที่สี่เมตรเหลือแค่ตันสาม สี่เมตรครึ่งเหลือตันสองหกสิบแล้วก็ที่ห้าเมตรเหลือตันสองยี่สิบ ถ้าขยับออกมาอีกจุด ซี จี ออกมาปลายงาอีกนะครับไปยกของช่วงปลายปลายงาละโอ้น้ำหนักก็จะหายไปเยอะเลยจากตันครึ่งเหลือแค่ตันหนึ่งอย่างเงี้ยที่สี่เมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะลดลงตามความสูงที่ยกขึ้นนะครับถ้าออกมาปลายงาเรื่อยๆเนี่ยแปดร้อย เก้าร้อยมิลพันมิลหรือว่าหนึ่งเมตรนะครับจากตันครึ่งเนี่ย ที่สี่เมตรเหลือแค่แปดร้อยโลเอง อ่าอย่างเงี้ยถ้าเราไปยกปลายงาเนี่ยไปยกน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสที่รถเนี่ยก็อาจจะพลิกได้ นะครับอาจจะล้มคว่ำเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เป็นตัวที่เราก็ต้องรู้ กำลังของไอ้ตัว รถด้วยนะครับว่ายกได้ที่เท่าไหร่ตารางที่เราพูดไปเป็นตารางของเสาสองท่อนแต่ถัดไปด้านล่างเนี่ยเป็นตารางของเสาสามท่อนนะครับเสาสามท่อนส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มกันที่สี่เมตรสามสิบนะครับสี่เมตรจริงๆมีสี่เมตรห้าสิบด้วยนะครับสี่เมตรสามสิบ สี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรเจ็ดสิบ ห้าเมตรห้าเมตรครึ่งหกเมตรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าที่ไอตัว load center ที่ห้าร้อยมิลเนี่ยก็ตกกึ่งกลางงาประมาณกึ่งกลางงานะครับที่สี่เมตรสามสิบยังยกได้ตันครึ่งอยู่สี่เมตรเจ็ดสิบลดลงละห้าเมตรเหลือแค่ตันสี่ ห้าเมตรครึ่งเหลือแค่ตันหนึ่งนะหายไปเยอะมากนะครับห้าเมตรไปห้าเมตรครึ่งนี่หายไปสองร้อยห้าสิบโลเลยหายไปเยอะมากเลยและที่หกเมตรเนี่ยลดตันครึ่งยกได้แค่เก้าร้อยโลอันนี้คือเซน ซี จี ตกที่ห้าร้อยมิลนะครับงั้นที่หกเมตรเนี่ยน้ำหนักลดไปเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเราไม่สามารถไปยกของหนึ่งตันที่หกเมตรได้สำหรับรถยืนขับตันครึ่งมันจะอันตรายนะครับก็ต้องดูดีๆคำนวณดีๆคำนวณการวางสินค้าให้ดีๆนะครับชั้นล่างวางอะไรชั้นบนขึ้นไปวางอะไรนะครับชั้นสูงสุดจะวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับท่านที่ใช้เสาหกเมตรนะครับแล้วยิ่งถ้าเลื่อนล่ะเราเลื่อนจุดไอตัว load center ออกมาที่หกร้อยมิลเลื่อนออกมาอีกนิดนึงสี่เมตรสามสิบจากตันห้าก็เหลือแค่ตันสามเลยนะครับแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับเจ็ดร้อยก็ยิ่งน้อยลงแปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องระวังเรื่องเรื่องไอตัวสองเรื่องเรื่อง load center กับความสูงเนี่ยระยะ A เนี่ยครับระยะ A คือความสูงเนี่ย load center B ระยะ A เนี่ยสองตัวนี้สัมพันธ์กันมีความสัมพันธ์กันมากๆเลยต่อ capacity หรือน้ำหนักของที่ยกก็ หลังจากอธิดูตารางนี้แล้วเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการที่รู้ขนาดของตัวรถรู้วงเลี้ยวของตัวรถนะครับยิ่งถ้าเป็นอันนี้อันนี้สำหรับรถตันครึ่งนะครับถ้ารถตันสามตันหนึ่งเนี่ยวงเลี้ยวก็จะยิ่งแคบกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆถ้าเป็นตันตันเดียวรถตันเดียวเนี่ยวงเลี้ยวเหลือแค่เมตรสามสิบเองเนี่ยรถหนึ่งตันนะครับหนึ่งศูนย์ก็คือหนึ่งตันเหลือแค่เมตรสามสิบเองความยาวตัวรถโดยรวมตั้งแต่ท้ายยันปลายงานเลยเหลือแค่เมตรแปดสิบเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้งานในพื้นที่แคบมากๆได้นะครับคิดว่าสั้นกว่าตัว Stacker ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนตารางเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านเนี่ยอ่านดูตารางนี้แล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์นะครับและสามารถลดอุบัติเหตุจากการยกสินค้าที่หนักเกินไปยกสินค้าที่ปลายงาแล้วเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ บางครั้งอันตรายอาจจะถึงชีวิตได้นะครับก็ Channel The ยกนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์กับทุกท่านเพื่อให้ใช้งานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนก็เรา The ยกเนี่ยจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านเรื่อยๆนะครับก็อยากให้ทุกท่านติดตามนะครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ